จะไปว่าเขาเขาใหญ่แล้ว
บูอันนี้เกินบท
อินดี้คนหน้าตาดีเด้อจ้า ผู้ชมเข้ามาสวัสดีจ้า เอฟ ซี กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ที Welcome to see happy happy เด้อจ้า
มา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 เรื่อยๆมาเรื่อยๆลูกมาเรื่อยๆ
แจ็คเทือแจ็คเทือ
เอาตาเลวัดพูดเลยก็ได้
จ้ะอ่ะลุงขุดดินไปก่อนเลย
ลุงลืมอีกแล้ว จะไปว่าเขาเขาใหญ่แล้ว
บูอันนี้เกินบท
จะขับ ลงมา เขามาหลังไหน หลังนี้เหรอ
มา มาหาใครครับ
ซื้อปลา
หลังนู้นหลังนู้น
ไม่รู้
หลังไหน
ไม่รู้ หลังนี้ไง
อืมจะไปละ
กูชี้นู่นมึงก็ชี้นี่เลยจ้า ตอนนี้นะคะเราก็กำลังถ่ายฉากที่เรากลับมาถึง บ้านเกิดเมืองนอนไปเล่นละครไม่ใช่
ใช่
อันนี้ก็คือออมสินนะคะ กลับมาจากกรุงเทพเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกัน
ไม่ต้องมองกล้องเด้อ
หลังก็มองก็
อยู่ลีก็ไม่
ลูก
อ้าวอีหลาปากแว่ไปหาน้ำหาทายไม่อยากกินลูกเอี่ยมามีเมื่อย
จ้าบ่ได้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ยายเจน แอบมองกล้อง
เออไม่ให้มองใช่ไหม
มองมองมองให้มองไปทางลูกแต่แต่เรวัตก็มองพี่ออมสินแบบดีใจยิ้ม
เออ เออ
แม่ว่าอันแรกเมื่อกี้ได้แล้วนะ
เอามาแป๊บนึงขออีกทีเผื่อเลือก
ไอกิมไว้
อันนี้จะล้มจริงๆนะคะเนี่ย อีลา กลับบ้าน เดินไปเดินไปไม่ต้องมา เดินไป
อีลา กลับบ้าน ว้าย ไปใส่กัน อีกอีกอีกทีนึง โอ้ย เฮ้ยได้สองตัว เว้ยเอ้หอยเลย เอ้หอยเนี่ยเอ้จะกล้าหรือเนี่ย ที่แต่อันตายตายอ่ะ
สู ดินมันเละ
ดิน ดินนุ่ม
ดินอ่อน
มันมีแต่อันตายตาย
ตายตายก็ใส่
อันนี้ตายไหม
ตาย ตายไปดูดิ
จับปลาอยู่
ใช่ปลาไหมเนี่ย
มัมเนี่ย
นะโม
ไหน
ใช่ปลาไหม
ไหนไหนไหน
ไปดูสิ
เอ้ยไม่ได้หอยหอยหอยแล้วโอ้ยหอยนั่นไงนั่นไง จับหอยอยู่ ใส่อะไรมาก็ไม่รู้ รู้ได้รู้แต่ตัวดิ
อีลาปากแหวย่ำยิ้มละปากบานแผลแหวขาไล่ปานว่ากับแก่แต่ละแต่แต่ละแต่ละละละ
ข่อยแล้วมันสูนคักแท้ออกมาเลยเป็นขีตะแลผู้ลังคนแล้วจะเป็นคักแน่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่แต่เล่นแต่ละละละ สอยสอยพี่น้องฟังสอย เด็กน้อยสิสอยให้ฟัง นกแต่แต่มันเป็นจังไดไผฮู้บอกข่อยแน่ อันนี้ก็ว่าสอย เด้อจ้า
อ้าวมาใส่หนูซะเลย
สิมาหยอกกันคักแน่
อีลาปากแหวย่ำยิ้มละปากบานแผลแหวขาไล่ปานว่ากับแก่แต่ละแต่แต่ละแต่ละละละ
ข่อยแล้วมันสูนคักแท้ออกมาเลยเป็นขีตะแลผู้ลังคนแล้วจะเป็นคักแน่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่แต่เล่นแต่ละละละ สอยสอยพี่น้องฟังสอย เด็กน้อยสิสอยให้ฟัง นกแต่แต่มันเป็นจังไดไผฮู้บอกข่อยแน่ อันนี้ก็ว่าสอย เด้อจ้า
อีลาปากแหวย่ำยิ้มละปากบานแผลแหวขาไล่ปานว่ากับแก่แต่ละแต่แต่ละแต่ละละละ
ข่อยแล้วมันสูงคักแท้โผมาเลยเป็นขีตะแลผู้ลังคนแล้วจะเป็นคักแน่แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แต่แต่เล่นแต่ละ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  โอ้ โอ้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  ก็เป็นสีหล่อแหล่อีหล่าก็จะเจอของแท้ ซอยข่อยนะ Help me help me please อีหล่าปากแหว ขอยอมแพ้ อีหล่าเหม็นขี้ตะแล
อ้าวไหวอะ
ล้มได้อยู่นะ
ล้มล้มก็ล้มอ่ามารับมารับ
นั่งนั่ง ทำหน้าเหม็นเหม็น แล้วเป็นลมลงไปเลยนะ เดี๋ยวอีหลาขอย่อมแพ้ก่อนร้องไปให้ได้ feel อีหลาขอย่อมแพ้ ร้องดิ
อีหลาขอยอมแพ้ อีหลาเป็นขี้ตาแล อีหลาขอยอมแพ้ อีหลาเป็นขี้ตาแล
ยูริต้องมองกล้องสิลูกหนูจะหลับตา
ยูริต้องหงายคอลงไปเอาใหม่
อีหลาขอยอมแพ้ อีหลาเป็นขี้ตาแล
มองกล้องมองกล้อง
ทีมงานอีหลาปากแว่
ออมสินอินดี้คนหน้าตาดีเด้อจ้า ผู้ชมเข้ามาสวัสดีจ้า เอฟ ซี กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ที Welcome to see Happy Happy เด้อจ้า